สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะประจำวันที่ 26 กรกฎาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 74 76 79 471 693 749 647จับคู่ก็ 47 74 69 96 79 97 67 76 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ 0 กับ 3 8 กับ 1 30 31 32 36 38 80 81 83 86 89 381 033 683 360 จับคู่ก็ 03 30 81 18 83 38 จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ